สวัสดีค่ะ ออนพัชนันค่ะ
สวัสดีค่ะตะวัน IsTarwaan ค่ะ
วันนี้มา ทำรับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี เตรียมตัวมายังไงบ้างคะ
อุ้ย
อุ้ย
<laughs> อุ้ย
อุ้ย
เอาจริงๆ เราใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมาตั้งแต่ยังเยาว์วัยของเรา
อ่าฮะ
โดย <laughs> ก็ไม่รู้มันดีหรือหรือไม่ดีนั่นเองนะคะ ก็ก็ปล่อยจอยตามใจมาก ก็คือทางทีมงานก็บอกว่าใจจอยเลยหนูชิลๆอย่างเงี้ย แต่ไม่ชิลนะคะ คือมือสั่นอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้
คือจริงๆเนี่ยก็ไปแบบว่าไปดูมาบ้าง แล้วก็ไปแบบว่า
อืม
ระลึกไปตอนแบบอีเวนท์ที่เวลาบางทีไปออกแล้วว่าพี่พี่พิธีกรเขาจะแบบพูดยังไงแล้วส่วนยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
อืม เอาเอาจริงๆ คืออย่างที่ที่พวกเราไปเคยออกอีเวนต์มาค่ะมันก็จะ เอ็ม ซี แบบสั้นๆ คั่นเพลงอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เราเป็น pattern ที่เรารู้กันอยู่แล้ว แต่นี่เหมือนแบบเราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างบางทีแบบพี่ศิลปินข้างหลังยังไม่พร้อมเนี่ยอาจจะพูดอะไรต่อดีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ joy ดีค่ะก็ถือว่าเป็นอ่าฝึกประสบการณ์นั่นเองค่ะก็สนุก
แล้วก็วันนี้วันเด็ก
ค่ะ
ก็ตอนนี้มีวลีฮิตอยู่เด็กคนนั้นโตมากลายเป็นสำหรับออนกับตาหวานเด็กคนนั้นโตมากลายเป็นอะไรคะ
เว้ย เด็กเด็กคนนั้นโตมากลายเป็น น้องตาค่ะ
น้องตา
ยังโตอยู่ไหมยังกลายเป็นน้องตา
น้องตา
เออ
คือมันคือเพลงใช่ไหมเด็กคนนั้น
โตมากลายเป็นเธอเหมือนน้องนี้
อ๋อเด็กคนนั้นโตมากลายเป็นอองฟอง
เอ้ยวันนี้อองฟองมาด้วยเออ
อองฟองคืออองฟองอ่ะแฟนคลับตั้งให้ก็เลยรู้สึกว่ามันดูแบบตะมุตะมิดีอะไรเงี้ยก็เลยถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็จะใช้แบบอองฟอง
สวัสดีค่ะ
เป็น เอเค เอแบบ
สวัสดีค่ะ
อองฟองค่ะ
อองฟองค่ะอุ
อุ้
้
ย
ย
ก็คือคนแบบ
<laughs>
อองฟองอองฟองอ่ะอองก็ได้อองอะไรเงี้ยมาจากออนอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็ฝากผลงานก็ได้ค่ะตอนนี้ทำเอ่อทำอะไรกันอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะตอนนี้นะคะก็เราเพิ่งเปิดค่ายใหม่ของพวกเรานั่นเองค่ะก็คือ UNEQ Entertainment ค่ะก็ตอนนี้ก็ค่อยๆ launch ผลงานของพวกเราในแต่ละอย่างก็แต่ละคนก็จะมีทิศทางของตัวเองอย่างเช่นตาหวาน
ใช่ค่ะอย่างของตะวันก็อาจจะเน้นไปเรื่องการร้องเพลงอะไรเงี้ยเพราะว่าก็เป็นคนชอบ
เมน vocal
ร้องเพลงอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่างานอื่นก็จ้างได้นะคะรับได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าก็จะมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้วก็ปล่อยพวกเพลง cover แล้วอาจจะมีคอนเทนต์ต่างๆเข้ามาด้วยค่ะ
เอ็ม ซี ก็รับนี่ไง
เอ็ม ซี ก็รับค่ะงานอินฟลูเอนเซอร์ก็รับค่ะรับได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ก็รับได้ทุกอย่าง ขอแค่จ้างมา
ใช่ค่ะบริษัทเราก็คือเน้นก็คือจ้างได้ค่ะทำทุกอย่าง
<laughs> จ้างได้ทำได้ทุกอย่างค่ะสโลแกนบริษัทเราจ้างได้ทำได้ทุกอย่างค่ะ
จ้างได้ค่ะทำทุกอย่าง ค่ะ
ใช่ค่ะตามตาหวานเลยค่ะของออน <laughs> อย่างของออนก็อาก็จะเป็นเน้นทางด้านการแสดงค่ะใช่ค่ะก็ตอนนี้ก็เตรียมเปิดกล้องเอยได้อะไรเงี้ยต่างๆก็สามารถติดตามได้ในอนาคตนะคะ
มี spoil ได้ไหมคะว่า
spoil หรอ
เปิดจะเปิดกล้องอะไร
พลิกบทบาทอะใช้คำนี้พลิกบทบาทไม่เคยเล่นบทนี้มาก่อน
อ่า
อืม
ต้องรอดูต้องรอดู
ต้องต้องแหง่ดิต้องแหง่
ใช่ใช่
ใช่ค่ะพลิกบทบาทเลยก็ท้าทายดีค่ะชอบ
อ่าแล้วตาหวานมีเพลงแนวเพลงที่อยากร้องไหมคะแบบว่าสไตล์เพลงอะไรที่ชอบเป็นพิเศษ
อ่าสไตล์เพลงที่ชอบเป็นพิเศษใช่ไหมคะจริงๆแล้วหนูก็เป็นคนชอบฟังเพลงป๊อปปกติด้วยแต่ว่าอาจจะมีความแบบเป็น อาร์ แอนด์ บี มี soul เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะทำเพลง cover ใดๆให้ออกมาในแนวนั้นบ้างหรือว่าอาจจะเป็นเพลงที่กำลังแบบว่าเขาฮิตกันอยู่ตอนนี้อะไรแบบนี้ค่ะก็อาจจะนำมา
อืม หรือว่า
cover อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะหรือว่าจริงๆก็สามารถแบบติดต่อไป featuring ได้นะคะ
อุ้ย ฝากเนื้อฝากตัวไว้ก่อนเลยค่ะ
มือไม้อ่อนค่ะ
มือไม้อ่อนเลยค่ะ
เออแล้วสำหรับน้องออนถ้าบทที่อยากแสดงอะค่ะเรายังไม่มีโอกาสได้แสดงอยากแสดงบทประมาณไหน
ค่ะ เอาจริงๆอยากเล่นแบบ ไซโคที่เล่นกับจิตใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าที่แบบ มีหลายตัวอ่ะหลายบุคลิกในตัวเองอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบท้าทายดีแล้วก็ส่วนใหญ่หนูจะได้รับบทที่ค่อนข้างสดใสร่าเริงเลยมันก็อาจจะคือน่าจะว่าหนูเป็นอ่าเด็ก extrovert อยู่แล้วมันก็เลยง่ายอยากเล่นอะไรที่มันแบบดีขึ้นอะไรเงี้ย มันน่าสนใจ
โอเคค่ะก็ยังไงฝากช่องติดตามไหมเอ่ยฝากช่องทางติดตาม
ค่ะก็ฝากติดตาม UNEQ Entertainment ด้วยนะคะ งั้นก็ฝากติดตาม UNEQ Entertainment ด้วยนะคะ ทั้ง Instagram Twitter อ่า YouTube ก็คือทุกช่องทางเลยค่ะ ก็สามารถไปกดติดตาม follow กันได้นะคะ แล้วก็เราก็จะมีอ่าตารางอัปเดตในในแต่ละวีคในแต่ละเดือนนะคะ ของศิลปินแต่ละท่านที่อยู่ในค่ายอะไรอย่างเงี้ย
ว่าไปหรือว่าจะเป็น ไอ จี ส่วนตัวของแต่ละคนด้วยก็จะเป็นของออนแล้วก็ของตาหวานค่ะก็
ใช่ นั่นเองค่ะ
สามารถติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ